อยากได้ระบบบันทึกการขายใช้งานง่ายๆ ราคาไม่แพง มาทางนี้มาทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพาทุกท่านมารู้จักกับระบบบันทึกการขายหรือโปรแกรม Point of Sale นะคะ เรียกสั้นๆว่า เอ็ม สามหกห้า พี โอ เอส นะคะ ที่ทางบริษัท Fusion Solution ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ จาก Microsoft Power Apps นะคะ มาพัฒนาต่อยอด ทำให้สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่อย่างสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่ราคาประหยัดนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากแถมราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ ซึ่งระบบนี้เหมาะสำหรับธุรกิจทุกขนาด ทั้งที่เพิ่งเริ่มต้นจนถึงขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะบันทึกยอดขาย สรุปยอดรายวันรายเดือน ยอดสินค้าคงเหลือ ก็สามารถทำได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวเท่านั้น มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลที่บันทึกจะถูกจัดเก็บโดยบริการจาก Microsoft เช่นเดียวกับบริษัทขนาดใหญ่ แน่นอนว่าทุกท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เจ้า เอ็ม สามหกห้า พี โอ เอส นี้มันใช้งานยังไง ก่อนอื่นเรามาดูวิธีดาวน์โหลดกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ กดดาวน์โหลด Power App นะคะ จาก Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Power App ค่ะ จากนั้นก็กด Install นะคะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กด Open ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สองก็ให้ Sign in พร้อมใส่ Password ผ่านอีเมลที่ตั้งค่าไว้ค่ะ ใส่ Password ค่ะ แล้วก็กด Sign in นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ไปเลือกที่โปรแกรม พี โอ เอส Retail นะคะ กด Next ค่ะ กดอีกค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาดูการใช้งานกันนะคะ ว่าใช้งานกันยังไง เริ่มกันที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ กดไปที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นก็เลือกที่ Category นะคะ จากนั้นก็กดบวก แล้วก็เพิ่ม Category นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ก็จะขึ้นอยู่ใน list รายการแบบนี้นะคะ เมื่อเราเพิ่ม Category เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเพิ่มที่ Product ค่ะ กดที่เครื่องหมายบวกเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของ Product ค่ะ เมื่อเราเพิ่ม Product เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่เมนู พี โอ เอส นะคะ หรือว่าชื่อร้านค้าตรงนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดสินค้าที่เราได้เพิ่มเอาไว้ในระบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ และเมื่อลูกค้าเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อสินค้า เราก็จะกดไปที่เมนูที่ลูกค้าสั่งซื้อนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าสั่งไทยทีนะคะ แล้วก็บราวนี่ ยอดรวมนะคะ ก็จะไปซ้ำอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะคะ และถ้าหากลูกค้าค่ะมีการแก้ไขออเดอร์นะคะ ก็จะเข้าไปกด edit แบบนี้นะคะ แล้วก็กดแก้ไขหรือว่ากดเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ทีนี้ถ้าเผื่อลูกค้าเนี่ยยืนยันในการสั่งซื้อนี้นะคะ เราก็กดไปที่ราคาค่ะ ระบบจะนำไปเซฟไว้ใน Data นะคะ แต่อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้ากดยืนยันไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถยกเลิกหรือแก้ไขได้อีกนะคะ เมื่อสิ้นสุดวันนะคะ ระบบจะส่ง report ยอดขายให้ทราบผ่านอีเมลนะคะ ที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ และถ้าหากต้องการทราบ report ในวันนั้นๆ หรือภาพรวมทั้งหมดก็ให้คลิกไปที่เมนูนะคะ แล้วก็เลือกเอ่อ Sales Summary ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงยอดขายทั้งหมดนะคะ ตามช่วงเวลาที่เราได้เลือกเอาไว้ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการดาวน์โหลด แล้วก็การใช้งานระบบบันทึกการขาย เอ็ม สามหกห้า พี โอ เอส นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท Fusion Solution ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ